น้องๆ คนไหนไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วอยากเก่งแนะนำแอปนี้นะ search ไปเลยค่ะแอป Duolingo คือแอปนี้นะคะ น้องนกฮูกเนาะแอปนี้นะใช้มาประมาณ 100 วันแล้วค่ะ กับการเริ่มต้นภาษาใหม่นะนัดเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะในแอปนี้นะ อันนี้ของนัดก็เล่นมา 105 วันนะคะ คลิกเข้าไปในแอปก็จะเป็นแบบนี้ เรียนมาประมาณนี้บทที่ 5 แล้ว แต่ละบทมันก็จะมีเนื้อหานะคะ เดี๋ยวกดให้ฟังดู
お名前は何ですか？私の名前は田中さくらです。
นอกจากนี้ยังมีสอนตัวอักษรด้วยนะคะ พาไปดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ นัดว่ามันสนุกดีนะ เหมือนเราได้เล่นเกมทุกวันเลยค่ะ ของภาษาญี่ปุ่นก็จะยากนิดนึงเนาะ
しげるさんは学生です。
เพราะว่านัดก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน ถ้าเกิดคำตอบถูกหรือผิดเขาก็จะบอกค่ะ ถ้าผิดเขาก็จะบอกว่าผิดยังไง จริงๆแอปนี้มีให้เลือกเรียนหลายภาษานะคะ พาไปดูภาษาอังกฤษกันบ้างค่ะ ของภาษาอังกฤษจะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ
Reserve.
แล้วเขาก็แปลเป็นภาษาไทยด้วย
Final.
อย่างอันนี้ก็ให้ listening ค่ะ แล้วก็แปลมานะคะ ว่าเราได้ยินคำว่าอะไร
Alive.
แปลว่าอะไร หรือบางทีก็มาในรูปแบบให้เติมคำในช่องว่างแบบนี้ค่ะ
What makes them efficient? Official.
ให้เลือกโดยการ
Efficient.
listening แต่ที่ยากที่สุดเลยนะก็คือให้ประโยคมาแล้วก็ให้เราแต่งประโยคเองแบบนี้ค่ะ ที่นัทชอบของแอปนี้เลยนะก็คือสนุกค่ะ เราสามารถเข้ามาเล่นได้ทุกวันเนาะแล้วเราก็จะเก็บ stack ของเราไปเรื่อยๆนะคะ อย่างของนัทก็เล่นติดต่อกันมา100กว่าวันแล้วใช่ไหมเราก็จะแบบเหมือนพอเราทำทุกวันทุกวันเนี่ยการเรียนภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คือเราจะต้องใช้ในทุกๆวัน ไม่แน่ใจว่าจะเหมาะกับการนำเอาไปสอบไหมนะคะ แต่ว่ามันก็จะมี grammar หรือว่าอะไรเงี้ยที่ add เข้ามาอยู่นะ แต่นั้นมองว่าการได้ใช้ในทุกๆวันเนี่ยจะทำให้เราคุ้นชินกับภาษานั้นๆ แล้วจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้น ใครที่ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเรียนภาษายังไงก็แนะนำแอปนี้เลยค่ะ ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ไม่เสียเงินค่ะ ใครเคยเล่นลองแล้วเป็นยังไงเรามาเล่าให้เพื่อนฟังกันบ้างนะคะ